ไม่ต้องห่วงนะแฮทุกคนได้ยินไหมนะแฮพี่นางอมรรัตน์ของเรา ต้องการที่จะเจอสัตว์ใหญ่นะแฮเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนรีบไปต้อนสัตว์ใหญ่ออกมาให้หมดให้พระพี่นางเราได้ชมนะแฮใหญ่มาก
ได้เลยนะแฮ
ดีมากนะแฮ รอสักประเดี๋ยวนะนะแฮพี่นาง
ดูสิออกมาตั้งนานแล้วไม่มีอะไรเลยที่ทำให้สบายใจได้เลยนะ
นะแฮเดี๋ยวน้องจัดการให้นะแฮ
โอ้โห
พี่นางไหน
ดูม้าตัวนั้นสินะแฮ เป็นสีทองดูงดงามเหลือเกินนะหนาแฮ
จริงด้วยนะแฮพระพี่นางสวยงามจริงๆนะแฮ
กิ่งขจร
เพคะ
กิ่งขจรช่วยจับ ม้าตัวทองนี้ให้กับพี่หน่อยได้ไหมหนาแฮ
ถ้าหากว่าพระพี่นางอยากได้นะนะแฮ เดี๋ยวกิ่งขจรคนนี้จะจัดการให้พระพี่นางเองนะแฮ
ไม่เอาแล้วล่ะม้าตัวนี้เจ้าชู้เหลือเกินนะหนาแฮป้อเด็กอยู่นั่นล่ะ
สวยจริงๆเลยนะแฮ
อันนี้ก้าวเล็กนะแฮก้าวใหญ่อยู่ข้างหลังนะแฮ มองเห็นไหม
ย้อนกลับมาทางด้านตาฤาษีอีกครั้งนะครับ แย่แล้วครับหลังจากที่โดนลูกศิษย์ที่เป็นนก ไล่จิกตีครับ โอ้โห หัวแตกแล้วเวลาชนเสากลางเลย
เฮ้ย มึงทำหลวงตาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยหลวงตาไปไหนหลวงตาไปไหนอ่ะเอ้า หลวงตา ไปมุดในรูทำไมเล่า เล่นใจหายไปเลยหลวงตาเนี่ย โอ้ ก็ค่อยๆขึ้นก็ได้
โอ้ยช่วยตาช่วยตาแล้ว
เป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะติดแกเนี่ย
เอ อ ไม่ช่วยตาเลย
หลวงตาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ฮะ ยังจะถามด้วยนะสตีน โอ้
แล้วไหนบอกว่าเก่งไงไม่เห็นเก่งเลย
ย ฮะ
แล้วบอกเก่งคาถา
ไม่เอาอะไรเลย
มึงก็ไม่ช่วยกูเลย
ตัวข้ายังเอาไม่รอดเลย
นี่นี่มึงเถียงเหรอมึงเอาอะไรกู
มาเถียงดิ
ชีวิตฉันมีแต่หมา
ไปกินทำไมเนี่ยโอ้โห
ตามไป จะเดินหนใด มีหมา
มัวแต่ขี้เมา
นำชีวิตฉันมี แต่หมานำฉันคอยก้าวตามตามหมาเดิน
ไปเดินหน้าไป
นำหน้าเหรอ
ชักเกียรติผมคุณจะ
คุณนายไปช่วย
อะไรนะ
ชีวิตฉันมี แต่หมาตามไป จะเดินหนใด มีหมาตามชีวิตฉันมี แต่หมาตาม มาคอยก้าวตามตามฉันเดิน
เราสองคนจบกัน อยู่แค่นี้
ไปไหนเนี่ย
เออที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่สำนักหลวงตาสำนักหลวงตา
ไหน
อืมใช่
ตาสอนอะไรครับ
ตอนไหนอ่ะ
เขาหลังรักกัน
ไปไหนเนี่ย
รออยู่นี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
ลูกจะล่าลูกหนูอ่ะ
กูรู้แล้วตอนนี้อยู่ในโพรงไม้ นั่งก่อน ตอนนี้ที่นี่ทำสำนัก
หลวงตา
สำนักหลวงตาหลวงตาสอนอะไร
สอนสอนอะไร เอ้ยหลวงหลวงตายังไม่ได้สอนตอนนี้ไอ้นี่ยังเด็กอยู่
วิชาอาคมเหรอ
ใช่ใช่
เออใช่ก็ใช่ เอาอันนี้ใช่ไหมเนี่ย หลวงตาหลวงตาสวัสดีครับ
เอ๊ะ เฮ้ยเจ้านี้ลูก
หลวงตาสวัสดี
เออเจริญพร
หลวงตาทางนี้
เฮ้ยเจ้าดี
หลวงตาสวัสดีครับ
เออเจ้าดีลูก
หลวงตาสวัสดีครับ
เออสวัสดีลูก
หลวงตาสวัสดี
เออสวัสดีลูกเอ้
แหม
ย
ต้องจูนต้องจูนคลื่น ไป หลวงตาครับ
ไปอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อเออ
ไปหลวงตาเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตลกไหม
หลวงตาสวัสดีครับ
เฮ้ย ตึกมาได้แล้วมึงลูก
ฮะ
ตึกมาได้แล้วอ่ะ
ได้บวชครับ
โอ้สู้หลวงตาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตอนหลวงตาอยู่หลวงตาได้กะทีลูก หลวงตาเล่นคนเดียว
อะไร มึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ย อ๋อหลวงตาบวชได้กะชี อ๋อหลวงตาไม่กระพริบตกกระพริบตามั่งไง ไหนกระพริบตาดิ กระพริบ โอ้โห ตาดีเนี่ย
เฮ้ยอย่าทิ่มตา
โอ้มีสี่ตาเลยเนี่ย
อ้า เอา
มีสี่ตาเลยเนี่ย
เออยายเจ้าชู้ลูก อะไร
หลวงตาลืมตาได้ไหมครับ
ฮะ
ลืมตาได้ไหม
โอ้ลืมตาเนรคุณสิลูก
ทำไมอ่ะ
ลืมตา
เออหลวงตา
ฮะ
อ่างั้นเดี๋ยวผมไปบวชที่บ้านหลวงตาเล่นจะดี
อยู่กับกูก่อน
เอ้ ยหลวงตาคือว่าตอนนี้นะผมมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจครับ
เรื่องอะไร
น้องผมเนี่ยมาออกลูกกลางป่าพอผมเพิ่งมาเนี่ยมันจำมันแล้วก็ได้ผมก็เลยพามาเดินมามาเจอหลวงตาหลวงตา หลวงตาพอจะมีน้ำมูกน้ำมนต์ผมไม่มันมั่งไหมเล่า
อ๋อไอ้น้ำมนต์หลวงตามีแต่น้ำมูกไม่มีลูกเพราะหลวงตาไม่ได้เป็นหวัดน่ะ
เออหลวงตากวนส้นตีนดีกว่า รักษาหน้าไหมเนี่ย
อ๋อรักษาได้แล้วไอ้ลูกเอ้ย
มีวิชาดีไหมล่ะ
เอ้ ยโอ้วิชานี่คุยหลวงตานี่รู้เรื่อง
เออ
นี่นี่ไอ้ไอ้ใครอะไอ้ปืนอะ
ไอ้เบิร์ด
เออไอ้ปืนเนี่ยโว้ยเป็นอัมพฤกษ์
ทำไม เฮ้ย
พวกพามาหาหลวงตา
ขารีบมาเลย
เออขารีบลืมตาบอกนอนเลยลูกนอนเลยหลวงตานี่เอาน้ำมันทาเลยเอาน้ำมันทา
เออ เออ
เอากากมะพร้าวกากมะพร้าวเคยเห็นป่ะ
เออแต่ว่าเห็นนี่
โอ้ ย ว่าไม่มีค่าจะทิ้งไปทิ้งกันอันเนี้ยเอามาใช้ได้ผลลูก
มันมีประโยชน์ไหมน่ะ
เออเอามาโปะคู่น้ำมันเอาผ้าพันเลยลูก
โอ้โห
หลวงตากระทองทองเป่าไปไม่เกินสามวันนะ
หายเลย
เปิดกากมะพร้าวมาหนอนตัวเท่านี้อ่ะ
แล้วไปคุยให้เขาฟังทำไม
มันผิดวิธีแล้วน่ะ
มีวิธีโอ้ยพอ
รักษาได้ไหมเนี่ยฮะ
รักษาได้พอหลวงตาก็เหมือนกัน
เออเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยตอนแรกเดินมาหาหลวงตาอยู่เดินอย่างนี้เลย
อ๋อเดินอย่างนี้เลย
เออ พอหลวงตาเป่าไปนั่นแหละ
โอ้หายเลย
อยู่อย่างเงี้ย
เออก็ลงมาหน่อยนึง
เอาไปเอามาเลยลูกหลวงตาเริ่มปวดหัวแล้วไปเอาน้องมา
เอาเอาอะไรอ่ะ อะ อะไร เฮ้ยไปไปขันน้ำมนต์มา
เออขันน้ำมันมาลูก
ทำไรอ่ะ
ขันน้ำมนต์มันจะรักษา
ไม่เอาเดี๋ยวหาย
เอา อีนี่อยากบ้าไหมล่ะมึงเนี่ย มาขึ้นมา
ไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
ไหนอ่ะ
จ้าลูกจ้า
ว่าจะกลับแทบเท้าเลย
เออ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
นี่ไม่ใช่เท้า
อะไรอ่ะ
นี่ตีน
เหมือนกัน
หัวกูเนี่ยเออนะเออ มานะ ว่าตามนะลูกนะ นะโม
นะไม่
อะไรไส้ละ หายไหมเนี่ย
ตัสสะ
ตัดไส้
กูจะทำให้มึงหาย
กูจะทำให้มึงห้อย
ไอ้
เอาเนี่ยโอ้
เหมือนพ่อมัน
เพี้ย
โอ้ เพียง
หลวงตา เอามาสลบไปแล้วหลวงตาหยุด หลวงตา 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 หลวง
มึงทำอะไรหลวงตากูเนี่ย
เฮ้ยอย่าเล่นกับตานี่ตาเขียวหรอกเว้ย ไปอะ
เอ้าแล้วหลวงตารู้ได้ไงนะเจ้าคะ
เฮ้ย
เอาลูกติดหลวงตาเอง
เสียง
ลูกศิษย์หลวงตา
ทำไมเมื่อกี้เสียงไม่เป็นงี้
กูลืมลูก
เออ
ลูกศิษย์หลวงตาสิพี่ตะวัน
ไอคนสองเสียงเนี่ยคงไม่ได้
มึงก็เหมือนกันนะ
เออหลวงตาลูกศิษย์หลวงตาไงแล้วตอนนี้ลูกศิษย์หลวงตาอยู่ไหนครับเนี่ยไม่รู้
ฮะ เออ
รู้หรือเปล่าเจ้าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยขวัญชัยอยู่ที่ไหน
อ่ะ อ่าอยู่รู้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้เลย
จบเรื่องจบเรื่องแม่งเลย
ก็ต้องรู้สิเจ้าค่ะหลวงตา
รู้ต้องรู้สักอย่างนึงเอา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองจับยามดู
เอาจับจานไม่ใครเข้าโรงแรม
ลูกตาเฝ้าแอะ ที่ไหนอะลูกจับยามสามตา เออ
เออแต่เราตามเป็นสี่ตาแล้วเนี่ย
อันสี่ตานั่นแหละ
ลืมละ แต่งหน้าเหรอ
ที่ไหนเราจับยามสามตาลูก
จับยามใช้กระจกจับเนี่ย
ไอ้เจอไหนเจอจับเนี่ย สมุกโต สมุกเต นี่สมุกโตสมุกเตสมุก สมุกโต เสร็จแล้วก็ปล่อยสิ เสร็จแล้วก็ปล่อยสิ เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยสิ ถือไว้ทำไมเนี่ย
แล้วไม่บอกผม
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง นี่จะบอกว่า อย่า กวยสบาย แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวโตโตไปละนี่ปุ๊บเพียเพียไอ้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 
อันนี้มึงพากหนังปะเนี่ย มาพากหนังแล้ว
หลวงตาทำอะไรเจ้าคะ
จับยามลูกอ๋อ ยาด้วย เฮ้ยเราว่าไง คือว่าตอนเนี้ย ไอ้ชื่ออะไรนะหัวคน
ขวัญชัยเจ้าค่ะ
วันใจอ่ะกำลัง
เดี๋ยวตาเดี๋ยววันหลังผมเอายาสีฟันมาถวาย
ทำไมอ่ะ
กินอบอบ
ฉันเล่นกับตางี้เนี่ย ขวัญใจตอนนี้อยู่ทางทิศบุรพา และข้อสำคัญนะลูกตอนเนี้ยกำลังจะแต่งงาน
ขวัญชัยจะแต่งงานเหรอ
เออ
จริงเหรอหลวงตาอยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วพี่ตัว ผัวจะแต่งงานแล้ว
ไปก่อนนะ
โชคดีลูก
ชมการแสดงกันต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพ เวลาทำการแสดงก็ยังมีอยู่ครับ